เนี่ยผมกดรอแล้วแล้วพี่ก็ถือไว้เฉยๆ
ไว้เฉยเลยนะ
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นแหละ
ฉันมันไม่มีอย่างใครใครเปรียบกับใครใครตัวฉันคงไม่เลิกไม่เลอถึงใครจะมีก็มีไปคงไม่เป็นไรใจฉันยังมีรักจากเธอ เพราะมีแค่เธอก็พอ ไม่อยากได้สิ่งใดต่อให้ใครจะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมไมค์ครับ
ฟ้าค่ะ โบค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สุสานหอย 75 ล้านปีนะฮะก็ประวัติของความเป็นมาของมันก็คือ
75 ล้านปี
ทะเลเนี่ยมันจะพัดไม่เป็นทิศทางเลยแล้วทีนี้มันก็จะพัดทำให้หอยที่ตายแล้วอะครับ ถูกพัดมารวมกันจน เป็นซากดึกดำบรรพ์เป็นแผ่นคล้ายๆหินและผสมกับลิกไนท์ฮะซึ่งแผ่นหินเนี่ยที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็คือหอยอายุประมาณ
แค่เป็นแผ่น
75 ล้านปีซึ่งมีความหนาประมาณ 40 เซนติเมตรแล้วก็กว้างประมาณ 50 เมตรแต่ไม่น่าเชื่อที่ว่า มันสะสมกันนานจน ยาวออกไปจากทะเลเนี่ย ด้านหลังเราเนี่ยถึง 1 กิโลเมตรกว่าๆเลยทีเดียวแต่ตอนนี้เรามาตอนเย็นแล้ว
แล้ว
เราก็เลย
น้ำก็ขึ้นแล้วด้วย
มองไม่เห็นอะไร
สุสานหอยแบบนี้นะคะ ก็จะมีสามแห่งในโลกก็คืออเมริกาญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยที่นี่ค่ะ
ใช่เลื่อนได้ปะ
ไม่น่าเป็นสีเขียวเลยขี้เหร่เลย
อืม อันนี้อะไรเหรอเออดี
ไปแล้วไงทองกำลัง วัน
ตอนนี้ก็ 7 โมงเช้าของวันที่ 2 นะครับก็ <laughs> เหนื่อยเลยเกินขับรถมา เกือบ 1,000 กิโลนะก็ เมื่อวานเราก็พาไปดูอะไรที่อยู่บนบกบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะเต็ม steam กับ ทางน้ำ
ทางน้ำอะไร
อ้าวก็เราซื้อดีไว้ไงครับก็จะทัวร์เกาะอีก 4 เกาะนะครับ
เวอร์
<laughs> ไม่ใช่กูไม่มีมือจับไง
ไปแล้ว เกือบไปแล้ว นั่งขึ้นมาเลยครับ ยืนบนที่นั่งขึ้นมาเลย
เรือใส่ขึ้นมาด้วยครับ
ไปนี่เลยครับเราถ้าไม่ได้
คืนละ 450,000 ครับ ตอนนี้เราก็ไม่ผ่านมาตรงหาดไร่เลฝั่งตะวัน ออกนะฮะหรือตะวันตกเนี่ยจำไม่ได้ซึ่งเขาไม่ให้ทัวร์ใดๆเนี่ยจอดเลยเพราะว่า อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่สวยมากเป็นสถานที่ที่เรย์แม็กโดนัลล์นะมา ถ่ายทำโฆษณาเนสกาแฟนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดไร่เลตะวัน ออกนะฮะก็ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะเป็น หินปูนที่มันชัยมาที่มันโดนน้ำเป็นหินปูนนะเป็นหินงอกหินย้อยฮะแล้วก็ หาดสวยมากครับ แล้วก็มีที่ ปีนเขาเนาะ ซึ่งเราคงไม่มีโอกาสได้ปีนใน Trip นี้นะฮะก็เหมือนคล้ายๆ Trip นี้มาสนุกนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึง จุดดำปะการังฮะบริเวณแถวๆเกาะไก่นะครับ สวยมากแต่ ลุงกัปตันบอกว่าถ้าเกิดจะ แถวนี้ถ้าเกิดปะการังจะสวยต้องอยู่ที่เกาะไผ่นะซึ่งลางๆอยู่ไกลนู่น ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่บริเวณจุดจอดเรือนะฮะซึ่งเราจะส่งถ่ายตัวเราเนี่ยไปอยู่ที่เกาะอีก เกาะหนึ่งชื่อเกาะอะไรไม่รู้แล้วก็มันจะมีเกาะทับแล้วก็เกาะไก่ซึ่งบริเวณนั้นน่าจะเป็นทะเลแหวกนะฮะที่ คนส่วนใหญ่ต้องมานะฮะถ้ามาจังหวัดกระบี่นะ
เฉพาะการไปเรือไปเกาะปอดาครับนั่งเรือ
น้ำแม่งสวยมากอ่ะ ตอนนี้อยู่บริเวณทะเลแหวกนะ สวยมาก นี่คือแมงกะพรุนนะฮะที่เราใช้ทำเย็นตาโฟกันใช่ไหมพี่ เนี่ยนี่คือแมงกะพรุนที่ใช้ทำเย็นตาโฟนะ อ้าวแบบนี้มันตายป่ะพี่
ตายแล้วครับ
อ๋อมันตายแล้วมันเลยขึ้นมา
น่ารักจังอ่ะ
อันนี้โดนเป็นไรป่ะครับ คัน
แล้วพี่มีทางไป
นี่คือแมงกะพรุนนะ
อู้อู้จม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 ต้องรีบเดินรีบก้าว
โอเคครับตอนนี้เราถึงฝั่งแล้วนะฮะ เมาเรือ เมาเรือไหม
เมา
เดี๋ยวไปว่ายน้ำแก้เมาเรือ
ต้องไปถอน
ไม่ใหญ่ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวัน
ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางนะฮะจากกระบี่ไปที่ Suratthani ฮะ
ที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ อ๋อ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้อย่างนั้น
ตอนนี้เราเปลี่ยนนะฮะจากที่ตอนแรกเราจะไปจังหวัดตรังนะฮะจะไปดูถ้ำมรกตอะไรมรกตหลายๆแหล่แต่เราเปลี่ยนแล้วเพราะว่าดูเหมือนว่าช่วงนี้จะเป็นพวกพายุมรสุมอะไรเราไม่อยากเสี่ยงนะครับก็เลยเราจะเปลี่ยนไปที่เกาะสมุยมันมีอะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เกาะสมุยมันจะมีอะไรครับ ตอนนี้เรามาเปลี่ยนรถแล้วนะครับตอนนี้เราถึงบ้านพี่แป้งแล้วนี่คือพี่แป้งเจ้าของบ้านนะครับ
เย้
ได้รับ
ทำเซ็กซี่
เขาเรียกว่าอะไรนะได้รับ
บ๊ายบาย
การอนุเคราะห์จากพ่อพี่แป้งนะให้ไปพักที่ โรงพยาบาลตำรวจเฮ้ย
ไม่ใช่
อะไรนะ
นั่นแหละ
สถานีตำรวจนะฮะ
อ่า
ก็อันนี้พี่
ไม่
พี่ต่อย
จะไม่ได้จะไม่ได้
ต่อยอันนี้พี่
พี่จอ
ดองนะฮะแล้วกำลังจะไปไหนกัน
ตอง
จะไปบ่อน้ำผุด
อ่ะ
บ่อผุด ไปบ่อผุด
โอเคครับ
บ่อผุดบ่อผุด
พี่สวยว่ะ
สวยมาก
ตรงนี้เราก็อยู่ที่ร้านข้าวหอมนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลย <laughs> เราจะมากินปลาจาระเม็ดกันนะฮะ
อร่อยเวอร์
นี่นะครับคล้ายๆปลาปิรันย่านะฮะ
ไม่ใช่ละ
ดูปากสิครับ มันอิ่มตัวการกินเนื้อคนมาแล้ว
พูดให้มันอยู่ในความเป็นจริง
เนี่ยตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาออกเรือแล้วเรามาแวะซื้อของในเซเว่นกินกัน โอ้ตอนนี้เราก็อยู่ท่าเรือแล้ว
ข้าวช้า
เรากำลังจะขึ้นสปีดโบ๊ทไป <laughs> เราอยู่ลำที่10ครับ
หยิบมาแค่เม็ดเดียวเองอ่ะกินคนละครึ่งเม็ดเนาะถ้าเกิดใครเป็น
ดูเหรอ ตอนนี้นะครับเราก็ใกล้จะ ประมาณ1 กิโลนะตอนนี้น้ำทะเลจะเป็นสีน้ำเงินลึกมากเพราะลึกมาก มาก มาถึงจุดดำปะการังแล้ว สวยมาก
ไอ้ยะ ซีโอเค
ตอนนี้เราก็ถึงจุดดำปะการังของเกาะเต่านะครับ เดี๋ยวเขาก็จะดำปะการังไป แต่ตอนนี้แม่งท้องเสีย กลัวตะคริวขึ้น ไอ้ฟังกำลังไอ้นี่อยู่
โอเค
กูอยากตีลังกามาก
ลา ลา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  ลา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 
ว่าไง
ทรายละเอียดมาก อย่าอิจฉานะ
มาดูว่าเท้าสะอาดขนาดไหน สเกล ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะนางยวนแล้วนะฮะสวยมาก ดูน้ำดิใสปิ้ง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บริเวณสะพานทางเดินของหาดนางยวนนะ ก็เนี่ยเราจะไป ชมเกาะ จากมุมสูงกันตรงนู้นนะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรีสอร์ท ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไปจุดชมวิวฮะยังเป็นไม้อยู่เลยนะครับผม สวยมากครับโอ้โห สวยจริงๆจุดชมวิวของหมู่เกาะนางยวน ฝนกำลังจะมาเร็ว นี่ครับจุดสูงสุดของเกาะนางยวน เราไปเล่นน้ำกันอยู่เท่
เฮ้ย
นี่ไงพี่เขาเนี่ย
เอาพี่
พี่เรือ
นี่ทำไมเอาเรือไปจอดตรงนั้นอ่ะ
เราอยู่นั่นใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่หรอมีขึ้นเมื่อกี้ขึ้นเข้าหรือเปล่า ไม่ได้เอาอะไรมา
น้ำใสมาก
ตรงไหนนะคะ
นี่ใสเปล่า เพื่ออะไร
พูดว่า
ใสมาก
ไม่ เราเล่น
ดำเลยครับพี่น้อง อันนี้หาดอะไรนะ หาดของเกาะนางยวนสวยมาก ใสปิ้งตอนนี้เรากำลังจะ กลับไปที่เกาะเต่า เฮ้ย กลับไปที่เกาะสมุย ร้อนหน้าแดงหมดเลยดูดิ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณตลาดอะไรครับตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรครับพี่
น่าชวนค่ะ
ตลาดหน้าทอนฮะเรามาหา ของกินกันปกติร้านน่าจะเยอะกว่านี้แต่ฝนเหมือนจะตกนะฮะ เนี่ยตอนนี้เราซื้อไอ้เนี่ยครับ3ไม้นะครับแต่พี่เขาแถมตัวนี้ด้วย1ตัว เช้าอีกวันหนึ่งกันนะก็เมื่อคืนเราเหนื่อยกันมากเลยหลังจากที่เราไปทั้งเกาะเต่าแล้วก็เกาะนางยวนมาซึ่งสวยมากๆครับแล้วตอนนี้ครับเราก็กำลังจะกลับกรุงเทพแล้วแต่น่าเสียดายจริงๆที่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็น full moon party ที่เกาะพะงันแต่เผอิญว่าพวกเราติดธุระนะครับเราห่วงเรียนมากกว่าไม่ใช่แค่เที่ยวครับเที่ยวไว้วันหลังก็ได้ฮะทีนี้เราก็เลยจะพามาดูแถวหาดละไมครับมันจะมี อะไรนะเขาเรียกว่าภูเขานึงอะที่มันเป็น คล้ายๆกับกระดอคนอะเขาเรียกว่า หาดตายายอะ มันคล้ายจริงไหมมาดูกัน
เห็นตาเห็นยาย
เหมือนมากเลย เห็นป่ะมันจะเป็นแท่งๆขึ้นมานี่นะครับเรากำลังจะไปที่น้ำตก ผาเมืองสองนะฮะเป็นน้ำตกที่
หน้าเมือง
<laughs> หน้าเมืองสองนะครับเป็นนี่ดูทางขึ้นก่อนทางขึ้นแอบชันเล็กน้อยเรากำลังจะขึ้นเขาไปอีกประมาณ700 เมตรนะก็เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในเกาะสมุยนะครับ
ขออนุญาตเขายัง
จะเป็นระหว่างทางที่ไปน้ำตกครับทางเดินจะเป็นไม้ไผ่มัดกัน เดินขึ้นหน่อยธรรมชาติมากนะครับ โอเคแหละเรามาถึงแถวๆกลางน้ำตกละ เหนื่อยมากเหมือนกับว่าน้ำตกมันไม่ค่อยมีน้ำได้ไงก็ไม่รู้ทั้งที่เป็นหน้าฝนนะฮะก็ เนี่ยถ้าเกิดช่วงมีน้ำมันก็จะไหลมาจากข้างบนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเลย ปื๊ดตรงนั้นจะเป็นที่เล่นน้ำ แต่เหมือนว่าเราคงต้องออกไปดีกว่าเพราะว่า เหมือนมันไม่ค่อยมีน้ำครับ โอเค ตกไม่แรงแล้ว ถ่ายวิดีโออยู่ป่ะ เนี่ยมองทางไม่เห็นเลยครับท่านผู้ชม
พูดอะไรไหม
ตัว
อ้วน
อยู่ที่ตรงนี้หัวใจเธออยู่ตรงไหน
What's up?
บนทางเดินนี้ตอนนี้ดูไกลออกไป
ดูยิ่งใหญ่ทั้งสองอันเลย
สายลมคอยปลิวผ่าน เส้นทางเก่า
โอเคนะครับ
รถคันเก่า
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักเราแล้วครับ
กับถนนที่มันยังคงทอดยาว
เมื่อกี้ดู กิโลเมตร
ถ้าวิ่งเข้าไปเจอทางที
ทั้งหมดประมาณ 2,060 กิโล่เมตรนะครับ การเดินทาง
ตัน
Trip นี้
ก็ลองขึ้นไปบนนั้นบนต้นไม้ใหญ่
เหนื่อยมากเมื่อกี้ขับรถ เฉลี่ยแล้วประมาณ 9-10 ชั่วโมงนะฮะ
ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ
ก็
โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเท่าไรยิ่งนานขอให้เธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะล้ม
ทุเรียนที่นี่ครับ รสชาติจะคล้ายๆ กับทุเรียนนะ จะมีกลิ่นที่คล้ายๆกับทุเรียนที่เรากินที่กรุงเทพ
ปีนขึ้นไปเถอะนะฉันจะตั้งต้นไม้ใหญ่
พอเรา กัดไปเนี่ย
ให้เธอ
แทบจะละลายในปากเลย
เพียงแค่เธอยิ้มก้าวเดินได้อีกสักหน
ไม่เชื่อลองถามฟอฟางดูครับ
บนทางเดินนี้มีฉันยืนคอยอีกคน ขอเธอจงมั่นใจ เส้นทางเก่า